สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะ มาครบบนล่างทำจากสูตรสองตัว เดิน <coughs> ยี่สิบห้างวดครับ เป็นสูตรมหัศจรรย์ ที่เคยใช้สูตรเดียวแต่อันนี้ มาใช้ทั้งหมด หลายสูตรครับเป็นร้อยสูตร ประมวลผลออกมา <coughs> เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ให้ดู แล้วก็ เอาเลขมาดึงมาชนกันและแต่ จะใช้เทคนิคไหนครับ แล้วก็สูตรนี่จะเข้าหรือไม่ ก็ ดูตามที่เห็นก็แล้วกันครับ อาจารย์ก็ไม่ได้อย่างรู้อนาคต น่าจะคำนวณเนาะ โอเคครับไปดู อย่างงวดที่หนึ่งเก้าสองเจ็ดแปดหนึ่งนี่ มาบนหนึ่งเจ็ดข้างล่างสองเก้านะ งวดที่สองครับ บนสองห้าล่างเจ็ดศูนย์ก็มาครบ เอาแค่ห้าตัวพอ งวดที่สามก็ ออกหกหนึ่งบนหกเก้าล่าง มาครบ งวดที่สี่ออก ห้าศูนย์ สองสามมาครบ งวดที่ห้าครับสี่เจ็ดห้า เจ็ดเก้าก็มาครบ งวดที่หกเก้าสามห้าเก้าศูนย์ ก็มาครบนะเจ็ด เจ็ดหนึ่งแปดสามก็มาครบ มันบนออกเจ็ดหนึ่ง ล่างออกแปดสามก็มาครบ งวดที่แปดบนออกสามสองล่างออกสามแปด มาครบ งวดที่เก้าครับบนสามเจ็ดล่างเก้าห้า ครบ วันที่สิบครับบนหกหนึ่งล่างห้าเจ็ด สิบเอ็ด บนห้าแปดล่างแปดสองมาครบ สิบสองบนสามห้าล่างแปดสาม ครบ สิบสามบนหกแปดล่างสามหกมาครบครับ สิบสี่บนห้าเก้าล่างเก้าสอง ครบ สิบห้าบนศูนย์แปดล่างสามศูนย์นะ ก็มาครบ วันที่สิบหกครับ บนเก้าเจ็ดล่างห้าเจ็ด ครบ สิบเจ็ด ศูนย์ห้าบนศูนย์เจ็ดล่างก็ครบ สิบแปดหกเจ็ดบนศูนย์สามล่าง ก็มาครบนะ วันที่สิบเก้าครับหนึ่งแปดบนหนึ่งศูนย์ล่างก็ครบ ยี่สิบหนึ่งเก้าบนห้าแปดล่าง ครบ ยี่สิบเอ็ด สี่สองบนศูนย์เก้าล่าง ยี่สิบสองหนึ่งสองบนศูนย์หกล่าง มาครบ ยี่สิบสามเก้าหกบนศูนย์สอง ล่าง ยี่สิบสี่ศูนย์เจ็ดบนเก้าสอง ล่าง ยี่สิบห้า หนึ่งเจ็ดหกหนึ่ง วันที่ยี่สิบหกครับ สองสามเจ็ดศูนย์สี่ ตามนี้ครับ ไปจับคู่เป็นไหม จับคู่ก็ดูดังนี้ครับ เนี่ยสองสามเจ็ดศูนย์สี่มาครบใช่ไหม ก็จับไปตามนี้ก็ได้ จับเล่นๆเนาะอาจารย์ก็ไม่ได้ แม่นไม่ได้เก่ง นี่ครับ บนนะ อ่า ทั้งหมดก็ ยี่สิบห้าชุดใช่ไหม สองสี่ห้ายี่สิบชุดนะ ยี่สิบชุดครับ มาบนล่างนะยี่สิบชุด ตัดสินใจดีๆครับอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกอะไรนะ ก็ได้แต่คำนวณช่วยกันไป นี่ล่างดาวนะ นี่อัพ Left up right down ไทย lottery up and down perfect โอเคครับ ถูกใจก็เอาไปไม่ถูกใจก็ทิ้ง แค่นั้นครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อมีอะไรดีๆจะได้ปัจจุบันทันด่วนแจ้งเตือน ถ้าไม่กดติดตามดูออฟไลน์ ดูเป็นบุคคลทั่วไปก็อาจจะพลาดโอกาส ทองนะ โอเคครับ ตามมาน้อยมากไม่ไม่กี่คนเองเนาะ ข่าวไม่ถึง ส่งไม่ถึงกันแต่บางคนก็ ไม่ได้ค้นหาเจอก็ ดีไม่เจอก็ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรครับ ให้ คนที่ติดตามมีโชคมีลาภกันไปครับ แล้วบางคนก็ มองหาลิงก์ไม่เจอนะผีบังตา นะ ไม่ได้หรอกครับเขาไม่ได้ตั้งใจดูเองผีเผลอไม่มีหรอก ไม่งั้นเอาผีมาช่วย การเมืองและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ โอเคครับนี่มาบนล่างนะถ้าถูกใจก็โอเคเอาไปใช้ไม่ถูกใจก็ ทิ้งไปซะ